สวัสดีใหม่นี้ ขอทุกท่านนั้นเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้อง ด้วยการป้องกันใส่แมสล้างมือ และทุกระยะที่เดินทางนะคะ ไม่ว่าลงไปซื้อของก็ตาม ป้องกันในด้านสุขภาพให้ปลอดภัยจากโควิด และขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงดลบันดาลและประทานพรให้ทุกๆชีวิตของทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ที่จะเกิดขึ้นนี้ และมีให้ทุกๆชีวิตมีแต่ความปลอดภัยและมีความสุข สวัสดี